สองยืนเปิดขาก่อนเอาใหม่ห้าเยอะไปห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับพบกับรายการปอนน้อยหอยสังนะครับในวันนี้นะครับ เรามีแขกรับเชิญคนหนึ่งครับเป็นหนุ่มชายมุ่งมั่นนะครับมาจากแดนโคราชครับผมนามชื่อว่า แม็ก AF สิบเอ็ด นะครับอ่ะวันนี้นะครับเราจะมาขุดคุยเรื่องชีวิตของเขาที่ทำให้เขามาถึงจุดจุดนี้ได้ครับตอนนี้เราไปพบกับแม็กได้เลยครับผมขอเชิญคุณแม็กครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตรงนี้ครับแม็กครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าเชิญเชิญคุณแม็กนั่งหน่อยครับผมอ่า
สวัสดีครับ
ครับคุณแม็กครับข้างบนครับ อ่า อ่าผมอยากรู้ที่มาของแบบ จุดอะไรจุดมีจุดพลังอะไรที่ทำให้คุณเข้ามา ฟังก่อนครับฟังกันดีจุดจุดพลังอะที่ทำให้คุณแบบได้มายืนอยู่ตรงนี้มีไหมครับ
ก็ ต้องขอบคุณรถสายสี่นะครับผมนะที่ส่งให้ผมไม่ใช่คือผมคือประกวดร้องเพลงตอนม หก
ครับ
คือตอนนั้นน่ะร้องเพลงไม่ไม่เพราะแล้วก็เพื่อนในวงไม่ชอบเราก็เลยแต่ว่าเราอยากร้องด้วยความที่เราอยากร้องแต่ว่าถ้าเราอยู่วงนี้เราก็ไม่ได้ร้องเนี่ยครับก็เลยลาออก ออกจากวงเลยตั้งวงเองคือคิดอย่างเงี้ยถ้าตั้งวงเองเราก็เป็นหัวหน้าวงเราก็ร้องได้เงี้ยก็ก็ไปไปเหมือนแบบไปจับคนนู้นคนนี้มาเป็นเด็กน้อยอย่างเงี้ยครับมาช่วยเล่นอย่างเงี้ย
พิธีกรอยู่นี่ครับ
อ๋อ
ครับผม
<laughs> ผมเผื่อคนทางบ้านอยากรู้
อ๋ออย่าไปคุยเยอะครับอย่าไปคุยเยอะครับ
ก็คือไปไปไปจับเด็กน้อยมาเล่นด้วยแบบเป็นเด็กรุ่นน้องเราเนี่ยครับเราคิดว่าถ้าเป็นรุ่นน้องเนี่ยมันจะเถียงเราไม่ได้แล้วเราทำอะไรได้หมดเนี่ยก็
ครับผม อือ
ก็เลยได้ร้องเพลงแต่ตอนนั้นก็คือก็ไม่โอเคแหละแต่ว่าเราแอบร้องประกวดร้องเดี่ยวไว้ด้วย
ครับ
เราก็ได้ที่หนึ่งมา
โอ้ยเก่งนะเนี่ยคุณอ่ะ
พอได้ที่หนึ่งมาเราคิดว่าเก่งแล้วเก่งแล้วที่หนึ่งของโรงเรียนนั้นเนี่ยก็เลยออกไปประกวดแบบเป็นแบบทางการหน่อยในห้างเนี่ยฮะก็ตกรอบแรก
ใช่
ก็เลยรู้ว่ารู้ว่าแบบโลกนี้มันกว้าง
อ้าว ครับผม
แล้วหลังจบม หก ผมใฝ่ฝันมานานว่าจบม หก ปุ๊บอยากจะประกวดอะไรเกี่ยวกับระดับประเทศก็ไปเลยนั่งรถไปก็หาข้อมูลแบบ ไปยังไงสมัครยังไงก็ไปแล้วก็ไปก็ไม่ได้ ยิ่งรู้สึกว่ามันกว้างไปอีกโลกมันกว้างไปอีกแบบการจะได้มาอยู่ตรงจุดจุดนี้มันก็ไปซ้ำไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างเงี้ยแต่ว่าจุดเปลี่ยนจริงๆคือ เหมือนดวงจะวัดเราว่า
ครับ
ยังจะฝันอยู่หรือเปล่ายังจะอยากทำอยู่หรือเปล่าก็คือวันนั้นน่ะ พรุ่งนี้จะเป็นการออดิชั่นของรายการหนึ่ง แล้วคราวนี้วันนั้นผมต้องไปเล่นดนตรีเพื่อที่จะเอาตรงนั้นเป็นค่ารถในการไปคราวนี้
ครับ
พอไปถึงแบบทางร้านก็บอกเราว่าเฮ้ย วันนี้ cancel วงนะเพราะว่าเดี๋ยวปิดร้านเร็ว
อ้าว ครับผม
ผมก็อ้าวแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปก็ ก็กลับบ้านไปดีไม่ไปดีเพราะว่าก็ไปก็เลยแบบตัดสินใจแบบช่วงประมาณตีสาม อ้าวไปก็ไปก็ไปเคาะบ้านพี่มือกีตาร์ไปเรียกยืมเงินหน่อยห้าร้อย
อือหือ
<laughs> ยืมห้าร้อย
คุณไม่มีเงินติดตัวเลยครับ
ใช่ตอนนั้นคือเล่นดนตรีอยู่วันต่อวันเลยก็ยืมเงินหน่อยห้าร้อยพี่เขาก็ถามว่าจะไปไหนบอกจะไปขอนแก่น
ครับ
ผมก็เอาเงินห้าร้อยไปขอนแก่นก็นั่งรถตอนตีสามไปถึงประมาณอ่าหกโมงก็ไปนั่งต่อแถวเลยไปแบบงงๆไม่มีอะไรเลยเสื้อผงเสื้อผ้าก็ไม่มีไปแค่กระเป๋าใบเดียว
ครับ
แต่ว่าได้เข้ารอบได้เข้ารอบก็คือต้องอยู่อีกวันหนึ่ง
ถึงรอบไหนครับบอกได้ไหมครับ
ตอนนั้นเป็นตัวแทนภาคครับผม
โอ้โห
พอหลังจากนั้นปุ๊บ เราก็พอผ่านจุดนั้นมา เราก็ไปอีกไปเรื่อยๆเพราะมันไม่ได้มันก็เราก็ไปทุกปีทุกปีเงี้ยฮะแต่ว่าจะได้กำลังใจจาก
ครับ
ชนกลุ่มน้อยกลุ่มหนึ่งตอนแรกก่อนตอนตอนนี้อาจจะไม่กลุ่มน้อยแล้วนะครับผมผมก็มีของผม
อืม ครับผมได้ข่าวผมได้ข่าวว่าแฟนคลับคุณเนี่ยเยอะมากแล้วก็น่ารักมาก
อย่าเรียกว่าแฟนคลับเพราะผมเรียกว่าครอบครัวของผมดีกว่าครับผม
โอเคครับผมผมให้ใจคุณไปเลยครับตอนนี้นะครับเอาละคุณแม็กครับแล้วก็
ก็คือเขาคอยให้กำลังใจเราเหมือนแบบประมาณว่าเขาให้เราเนี่ยแต่เราให้อยากให้เขาที่แบบเป็นการเป็นงานเนี่ยทุกครั้งที่เขาให้กำลังใจเราเราก็ได้แค่
ต่อครับต่อ ครับ
คลิปใน YouTube อะไรเงี้ยครับเราก็อยากจะมีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันเพื่อตอบแทนกันและกันอย่างเงี้ยครับก็เลยยังจะทำอยู่ทำอยู่ทำอยู่แล้ววันนี้ได้เป็นจุดจุดนี้
ครับ
ขอบคุณทางรายการมากเลยนะครับผมนะผมจะมีผลงานแล้วหลังจากที่ได้ที่หนึ่งของ เอ เอฟ มาก็รู้สึกว่า
เอายังครับผมยังไม่ได้ถามครับ
ชีวิต
อันนี้แหละครับที่คำคำถามต่อไปนะครับเป็นคำถามแบบจริงจังมากครับผมได้ข่าวมาว่าผมได้สืบทราบมาว่าเนี่ยคุณอะทำงานเลี้ยงดูตัวเองตั้งแต่ม ห้า
ใช่ใช่คือไม่
ใช่ป่ะครับ
ตอนแรกคือคือไม่ได้กะจะทำงานหรอกครับคือปิดเทอมแล้วก็ปิดเทอมไม่มีอะไรทำก็เลยคิดว่าอยากจะทำอะไรสักอย่าง
ครับ
ก็ไปบ่นเปรยๆเงี้ยว่าเอออยากทำ <laughs> อยากทำงานจังเลยอยากทำงานจังเลยเงี้ยครับเหมือนคือว่าปิดเทอมไงคราวนี้ก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งเขาได้ยินเขาเลยมาเดี๋ยวพาไปทำงานเขาพาเรานั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปแล้วก็ส่งไปร้านข้าวต้ม บอกเนี่ยเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วก็อ๋อเด็กเสิร์ฟ <laughs> เขาบอกเอาพรุ่งนี้เดี๋ยวมาทำงานก็มาก็ทำพอวันแรกได้เงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทรู้สึกว่าเฮ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบใช้ไงหมดวะเนี่ยจริงๆตอนนั้นแบบ
ครับ เยอะใช่ไหมครับตอนนั้น
มันเยอะมากสำหรับเราเฮ้ยวันละร้อยยี่สิบคิดไปเลยเดือนหนึ่งสามพันกว่าบาทตอนนั้นแบบคิดไปถึงการเช่าบ้านการทำอะไรทำเนี่ยจริงๆแบบคิดจริงจังเลยก็เลยโทรบอกแม่ว่าไม่กลับไปที่ศรีสะเกษแล้วจะเรียนต่อที่นี่แม่ถามแล้วจะอยู่ไงก็เดี๋ยวเช่าบ้านอยู่ทำงาน
ครับ
ก็เลยนั่นแหละก็เลยอยู่โคราชมาตั้งแต่นั้นต่อคืออยู่คนเดียวช่วงแรกก็เช่าบ้านอยู่เป็นห้องเล็กๆเดือนละพันแล้วก็ทำงาน ตกเย็นทำงานพอเปิดเรียนเราก็เลยลองถามเจ้าของร้านว่าเอ้ยผมเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยได้ไหมเดี๋ยวตอนเย็นผมมาทำเนี่ยเขาก็ให้ก็เลยเรียนไปทำงานไป
ผมว่าคุณเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากนะครับ
ใช่ครับผม
ใช่แต่ แต่
มีแต่ด้วยเหรอครับ
มีครับมีตอนก่อนก่อนก่อนที่เราจะเข้ารายการเมื่อกี้ผมไปนั่งคุยกับคุณนะครับผมชอบคำคมของคุณมากที่พูดว่าท้อแต่ไม่ถอยนะครับอธิบายให้น้องๆทางบ้านได้ฟังหนะครับเป็นยังไงครับ
อ๋อ ก็คือ คือทุกครั้งที่เราไปสมัครแล้วเราตกรอบนะครับผมนะก็รู้สึกว่า เออมันท้อเสียใจนะเสียใจแต่ไม่เคยบอกตัวเองเลยว่าไม่ทำแล้ว
ครับ
เราจะบอกตัวเองว่าเออเดี๋ยวไปใหม่เดี๋ยวไปใหม่แต่มันก็มีท้อเสียใจครับผม
สุดยอดครับ
ก็ถึงวันนี้ถึงได้เป็น The Winner ครับผม
ผมว่าอนาคตคุณไปไกลแน่นอนครับคุณแม็กครับ
ครับผมขอบคุณปอนมากครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมได้เชิญคุณแม็กมาไม่เสียใจนะครับที่เชิญเขามาครับผมเพราะว่ารายการของเราก็ชื่อว่ารายการปอน้อยหอยสังนะครับแต่สังของเรา
ครับผม เนี่ยผมจะไม่มาเพราะรายการเนี่ย
เต็มไปด้วยความรู้ครับผมความมุ่งมั่นและความตั้งใจของเขานะครับสำหรับวันนี้เราขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณคุณแม็กครับผมขอบคุณผู้ชมทางบ้านนะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับผม
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เล่นกล้องด้วยกล้องมาแล้ว
โอเค
อ่ะกล้องกล้อง
พอ โอเค